อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาดูกิจกรรมที่เข้ามากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างและมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมและผมบอกไว้เลยว่าวันนี้เราจะมาสุ่มกันบ้างนะครับผมในกิจกรรมนะฮะเริ่มกิจกรรมแรกนะครับที่อยู่หน้าตานี้คือนี่แล้วผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยพิธีหลวงของเมืองอะไรสักอย่างนะทุกคนนะขอเรียกว่าเมืองมาน้ำแล้วกันนะครับเพราะว่ามันถือมาน้ำอยู่นะทุกคนนะโอเคก็เป็นกิจกรรมที่ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับผมเป็นการเติมเงินนั่นแหละก็บอกเลยว่าบริหารแย่แต่การเติมนี่คือของจริงมากๆนะครับผมหลอกล่อได้ดีที่สุดมากๆนะฮะเพราะว่าการเติมแค่ประมาณ 1,500 หรือ 1,600 เนี่ยแหละก็ได้ตาเทวดาไปในครอบครองแล้วนะครับ ถูกกว่าเติมเองแบบว่า 5-6 พันแน่ๆนะทุกคนนะผมก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับใครอยากโดนก็มาจัดกันได้นะจ๊ะ ซึ่งของรางวัลนะครับก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมเราสามารถมาเลือกดูได้นะครับว่าเราสนใจอันไหนนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมสายเติมอันนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าน่าจะโดนแน่ๆนะฮะกิจกรรมนี้ ต่อไปครับผมกิจกรรมในที่แบบว่าของฟรีกันบ้างแล้วกันนะครับผมก็จะมีตอนนี้ครับผมบ่อฝังกระบี่นะครับทุกคนกิจกรรมที่เข้าใจง่ายนะครับผมเป็นการสุ่มนะครับโดยการสุ่มจะมีทั้งหมด2แบบคือสุ่ม1ครั้งกับสุ่ม5ครั้ง และก็จะแรนดอมออกมานะครับว่าจะได้การ์ดอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นจิ๊กซอว์นะครับผมทั้งหมด8ชิ้นนะฮะ และถ้าเราได้จิ๊กซอว์มาเราก็สามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะตรงนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีกระดูกวิญญาณนะครับผมรวมถึงอาวุธลับด้วยนะครับซึ่งจากที่ผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าแลกกระดูกวิญญาณน่าจะคุ้มที่สุดนะฮะทุกคนนะ เราสามารถประกอบให้เป็นชิ้นเป็นอันได้นะครับดูเดี๋ยวสามารถดูได้หมดเลยนะครับว่าเราอยากได้อะไรนะฮะ ซึ่งมีหมดเลยนะครับผมมีหยกดำคุณภาพก็มีนะครับผมรวมถึงใบสุ่มก็มีนะครับผมมีหมดเลยนะครับเราสามารถเลื่อนมาดูได้เรื่อยๆเลยนะครับเห็นปะมีอาวุธลับชั้นยากนะครับผมมีหมดเลยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมถือว่าคุ้มมากๆแต่ก็อยู่ที่ดวงกันอยู่ทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งการสุ่มนะครับผมเราสุ่มนะครับผมได้อะไรนะครับก็อยู่ที่มุมขวาเลยนะครับจากที่เราสุ่มครบ10ครั้งเราก็จะได้ของตามนี้เลยนะจ๊ะเห็นปะเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับผม เราสามารถดูตัวอย่างของรางวัลได้ด้วยนะครับผมนี่เลยโอเคเราสุ่มฟรีดูสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเห็นปะพอเราสุ่มฟรีปั๊บเนี่ยเราก็จะได้นี้มา1อันเห็นปะแล้วเราก็จะได้ของรางวัลมา1ชิ้นด้วยนะครับก็คือ มันจะแรนดอมนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าเราดวงดีไหมก็คือดวงดีมากๆนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกิจกรรมนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมแต่เราขอไปดูกิจกรรมกันอื่นกันก่อนแล้วกันเนาะกิจกรรมที่2นะครับก็เป็นกิจกรรมดึงแครอทในฝันนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพียงเราเติมเงินนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลพวกนี้นะครับและไอ้ตัวนี้ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แรนดอมจากไอ้สีข้างล่างนี้นะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะ ก็ไปเติมเงินนะครับผม ต่อไปกิจกรรมที่เข้ามาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนที่จะเข้ามาก็ต้องมีตลอดแน่ๆนะครับผมก็คือการที่เราได้ตัวละครใหม่ครับผมแล้วก็จะ login นะครับแล้วได้ของรางวัลต่างๆนะครับซึ่งวันแรกนะครับได้เงิน 10,000 วันที่ 2 ได้คัมภีร์นะครับผมเอาไปกวาดล้างได้นะครับวันที่3นะครับได้ผงนะครับผมเอาไป up skill นะครับวันที่4นะครับได้วิญญาณอสูรนะครับเอาไป up อุปกรณ์ได้นะครับวันที่5นะครับได้เงินนะครับผมวันที่6นะครับได้ขวดเพิ่ม XP นะครับผมวันที่7นะครับผม ใบสมัครสุ่ม7ใบนะครับผม7ใบเลยวะ1ใบ7ครั้งนั่นแหละเอาไว้ใช้ง่ายนะครับผม ต่อไปกิจกรรมสายเติมที่จะแบบว่ามาทุกวี่ทุกวันของตัวละครใหม่นะครับก็คือการเติมเงินแบบว่าทุกๆวันนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับก็หมดกิจกรรมนี้ไป 5-6,000 แน่ๆนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเติมถ้าจะเอาตาจริงๆก็ไปเอาจากไอ้นี่แล้วผมม้าน้ำที่ผมบอกไปนะครับประมาณ 1,600 1,700 ก็ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเติมเงินครั้งแรกได้ใบสุ่มเติม3ครั้งนะครับได้น้ำยานะครับเติม5ครั้งได้เพชร 2,000 แล้วก็ตัวละครเฉลินเซียนะครับเติมครบ7ครั้งได้เพชร 10,000 แล้วก็ตาเทวดาไปในครอบครองนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยกิจกรรมก็จะหมดแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมในคลิปนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มให้ดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงเราจะเกลือหรือเปล่านะครับผมสำหรับกิจกรรมบ่อฝังกระบี่นะทุกคนนะก็ท่องนะโม3จบครับผมนะโมนะโมนะโมครับผมไปเลยกดแล้วผม5ครั้งแรกปรับได้อะไรบ้างปึ๊บโอเคครับผมโอ้โห ได้ใบสุ่มมาอีก2ใบนะครับผมแล้วก็ได้อะไรมาบ้างเนี่ยหีบอาวุธลับบอกอุ้ยยัดเข้โคตรคุ้ม โอ้ my god กิจกรรมนี้คุ้มมากครับทุกคน และพอเรานี่เนี่ยผมเราสุ่มไปนะครับมันก็จะรีนี่ใหม่นะครับส่วนลดใหม่นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับใครที่เห็นว่าส่วนลดตัวเองลดเยอะๆนะครับมันไม่ใช่ที่จะได้แบบว่าถูกลงนะครับยิ่งส่วนลดมากเท่าไหร่นะครับจะยิ่งทำให้เราเสียเพชรเยอะขึ้นเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้เลยโอ้โหผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้คือคุ้มมากๆนะครับผมถ้าใครมีเพชรก็แนะนำว่ามาโดนกันได้นะทุกคนนะและพอเราได้ของพวกนี้มานะครับเราสามารถมาแลกไอ้พวกนี้ได้อีกโอ้โหมันจะคุ้มอะไรไปขนาดนั้นนะทุกคนนะผมก็บอกเลยว่ากิจกรรมนี้คือเฟี้ยวมากๆนะครับผมใครอยากได้กระดูกวิญญาณนะครับผมหรือว่าจะเป็นอาวุธลับนะครับก็มาโดนกันได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มที่สุดนะครับผมเรามาเปิดดูดีกว่าครับผมว่าเราจะได้อะไรนะครับผมอันนี้ก็จะมีสีส้มนะครับผมสีม่วงแล้วก็สีแดงนะทุกคนนะผมมั่นใจเลยว่าเราได้สีม่วงแน่ๆเลยว่ะดูจากตัวเองแล้วนะครับไปเปิดไปเฮ้ยสีส้มเหรอ โอเคครับผมถือว่าไม่แย่ครับผมถือว่าไม่แย่ครับผมถือว่าไม่แย่นะครับได้สีนี้มานะครับพอได้ใช้นะฮะตอนแรกคิดว่าตัวเองได้สีม่วงซะแล้วคิดว่าตัวเองจะเกลือครับทุกคนนะ โอเคผมคลิปก็จะมีประมาณนี้นะผมช่วยกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนนะครับไม่เกลือนะครับผมว่ากิจกรรมนี้นะจ๊ะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับที่น่าโดนมากๆนะครับผมแล้วเจอกัน
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.